สำบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งขนาด การทำหลุมล่อ สำหรับพี่น้องผู้ที่สั่งเครื่องจากโรงงานวิไลการช่างแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็น เครื่องสีข้าวหรือว่าจะเป็นเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ลักษณะของการทำโรงเรือนแล้วก็การทำหลุม ไว้ล่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งขนาดของหลุมแล้วก็ การวางตำแหน่งหลุมนะครับ โรงเรียนนี่เป็นสีกวางแน่นะครับ นี่ครับ ลักษณะของหลุมครับ เมื่อเฮาหันหน้าเข้าไป หา ตัวโรงเรือนนะครับนี่คือเฮาหันหน้าเข้าโรงเรือนนะครับหันหน้าเข้าโรงเรือน หลุมนี่จะอยู่ด้านขวามือเฮานะครับ หลุมจะอยู่ด้านขวามือนะครับนี่คือหลุม ขนาดของหลุมนี่ก็คือ เมตรคูณเมตรนะครับกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตร ความลึก เจ็ดสิบเซนนะครับลึกเจ็ดสิบเซน แล้วก็พี่น้องผู้ที่จะทำหลุมนะครับทำหลุมล่อเพื่อเพื่อล่อสร้างไปติดตั้งโรงสีนะครับ เอาจังไดพี่น้องจังสีเข้าใจ <laughs> เอาจังสีเนาะเอาจังสีครับ ก็คือ เมื่อพี่น้องเฮ็ดโรงเรือนแล้วเรียบร้อยสร้างโรงเรือนขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้พี่น้องทำหลุมเมตรคูณเมตรลึกเจ็ดสิบความลึกนี่ก็คือวัดขึ้นมาถึงระดับพื้นเลยนะครับถึงระดับพื้นนี้เลย ระดับพื้นนี้เลยนะครับ พื้นนี้พี่น้องก็ต้องเทให้แข็ง แข็งและเรียบนะครับย้ำว่าแข็งและเรียบ ต้องแข็งและเรียบนะครับ ลักษณะ ของหลุมก็จะเป็นแบบนี้ ความห่าง จากผนังนะครับ ห่างจากผนัง จุดนี้ไปหาขอบหลุมนี้นะครับนี่นะครับ ห่างหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรนี่คือโรงเรือนนี่พื้นที่เพิ่นกว้างนะครับ พื้นที่เพิ่นกว้าง หรือพี่น้องผู้ที่โรงเรือนน้อยกว่านี้โรงเรือนแคบกะ ให้พี่น้องย่นเข้ามา ย่นขอบหลุมนี่เข้ามานี่นะครับเข้ามานี่ เอาเป็นว่าให้พี่น้องย่างไปได้ย่างสะดวกนะครับให้ย่างสะดวกให้ย่างไปนี่เข้าออกได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือหนึ่งเมตรนะครับนี่หนึ่งเมตรพื้นที่จะได้กว้างสะดวก แล้วก็เวลาเรามาตั้งโรงสีตัวโรงสีก็จะตั้งอยู่นี่นะครับ ตัวโรงสีก็จะตั้งอยู่นี่ บัดนี้ด้านข้างตัวนี้หนึ่งเมตร ด้าน ด้านด้านท้ายหลุมนี่ครับนี่คือด้านท้ายหลุม ไปหาผนัง ผนังนั่นก็คือด้านด้านฝั่งท้ายพุ่นนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งท่อแกบท่อแกบจะออกฝั่งนั้นนะครับ จากท้ายหลุมจุดนี้ ไปหาผนังครับพูด นี่ครับมานี่ ให้มันได้สามเมตรนะครับ ให้ได้สามเมตรโรงสีพี่น้องจะตั้งได้บ่มีจุดติดบ่มี มองกีดมองค่านะครับ ส่วนทางด้าน ความสูงของโรงเรือนครับความสูงของโรงเรือนจากพื้น ขึ้นไปนี่ ให้ได้สามเมตรห้าสิบนะครับ พี่น้องจะเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นหรือเป็นทรงไดกะ ก็ให้ความสูงมันได้สามเมตรห้าสิบมันจะบ่ได้ติดเสากระเพาะนะครับ นี่ครับขึ้นไปนี่ สามเมตรห้าสิบ เดี๋ยวสรุปให้พี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งครับ นี่คือหลุม หลุมเทเข่า เดี๋ยวเอาไหม ปิดประตูก่อน นี่คือมองจากฝั่งนี้ครับมองจากด้านนอกตัวนี้เพิ่นเอ่อเทตะไคร้ไว้ นี่คือหลุมเทเข่าครับ เฮาแนมเข้าไปนี่หลุมจะอยู่ขวามือเฮา นี่ผนังด้านขวามือนี่หลุมครับ หลุมกับผนัง ห่างกันหนึ่งเมตรนะครับผนังด้านขวานี่นะครับห่างกันหนึ่งเมตร แล้วก็ด้านท้ายพูดนะครับ ด้านท้าย ท้ายหลุมไปหาผนังด้านหลัง ห่างกันสามเมตรนะครับความสูงโรงเรือน สามเมตรห้าสิบ จะบ่ได้ติดเสากระเพาะนะครับ นี่ครับ กว้างเมตรคูณเมตรลึกเจ็ดสิบ เทพื้นให้เรียบและแข็งนะครับ มือสร้างมาติดตั้ง สร้างใส่เวลาติดตั้งเครื่องอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับโรงสีเข่า ติดตั้ง สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เปิดสีได้เลยนะครับ อันนี้สร้างไส้มาแล้วสร้างไส้มาดึงตลับเมตรเพิ่นเบิ่งนะ ตลับเมตรนั่น เมตรคูณเมตรตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิสับสน เห็นคือเพิ่นจะต้นให้วัดสายพันธุ์มื้อเช้าเนาะ ขอบหลุมขอบหลุม นี่ขอบหลุมครับเมตรหนึ่งเมตร นี่หนึ่งเมตรครับฝั่งนี้หนึ่งเมตร นี่ก็หนึ่งเมตรนะครับ ครับลึกความลึกก็คือ เจ็ดสิบเซนนะครับอย่าเฮ็ดตื้นกว่านี้นะครับเฮ็ดตื้นกว่านี้บ่ได้เสาลงบ่ได้ครับติดเสา เมื่อพี่น้องเฮ็ดหลุม ทำหลุมไว้รอแล้วเรียบร้อยอีกสิ่งหนึ่งที่พี่น้องต้องเฮ็ดรอทำรอก็คือ ระบบไฟฟ้าครับ ระบบไฟฟ้า เฮ็ดไว้รอสร้างนะครับนี่คือ ตัวนี้จะเป็นคัตเอาต์ตัวหนึ่ง ถ้าพี่น้องเป็นไฟ สองสายพี่น้องก็ เดินไฟมาไว้คือกันลักษณะเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ว่า หลังจากมีคัตเอาต์ตัวนี้แล้วก็ให้พี่น้องใส่ เบรกเกอร์ไว้ ด้านล่างตัวนี้อีก ตัวหนึ่งนะครับ ใส่เบรกเกอร์หนึ่งตัว หรือถ้าพี่น้องของผู้ใดเป็นมอเตอร์แยก พี่น้องก็ต้องใส่เบรกเกอร์ไว้สองตัวนะครับ เบรกเกอร์นี่คือต่อจากคัทเอาท์ชุดนี้นะครับ มาไว้ ตัวหนึ่งไว้ด้านล่างนี่เป็นแผงไฟ หรือพี่น้องจะเฮ็ดเป็นตู้ control ก็ แล้วแต่พี่น้องนะครับ เรื่องระบบไฟแล้วก็หลุมโรงเรือน พี่น้องต้องเตรียมรอช่างให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าช่างเขาติดตั้งก็ใช้เวลาบ่ดนครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเนาะ ถ้าบ่เข้าใจก็จงคอยโทรสอบถาม ช่างนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า สาม add ไลน์มากะศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก สอง โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ